สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ก็เจอกันอีกแล้วช่องแล้วแต่ด้านะคะ วันนี้พี่แพนก็เตรียมตัวส่งลาครั้งสุดท้ายแล้ว คือมี เอฟ ซี มาซื้อรถด้วย แต่ก็คุ้มอ่ะ
เตรียมเตรียมเช็คเรียบร้อยยัง
ถามว่าคุ้มไหมราคานี้แม่งโคตรคุ้มเลย
เซ็ตแล้วพี่
แม่งทำมาแบบ
ส่งลูกค้าแล้วเนี่ย
เอ้า
เจ็บเป็นหมื่น
ใส่ชุดชายทำใส่ชุดอะไรนี่
โอ้ยเหี้ยเสื้อขาดดูดิ
ชุดลูกเสือ
โอ้ใส่แต่เดิมๆมาดูดูแต่ละคนโอ้ยบุญมีเอ้ย
มันไปตัดแน่นอน ไปตัดเล่นใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ใหญ่พี่
โอ้หาเสื้อใหม่ใส่วันนี้
ขาด นี่เลยพี่ไม่มีเสื้อ
พี่เตรียมมาให้แล้วเองไม่ต้องห่วงอยู่กับพี่อ่าอยู่กับพี่ไม่ต้องห่วงพี่จัดให้ตลอด
ผมจน ผมจน เอ้ย
เอ้ยมันขาย
นี่พี่มีเสื้อให้ดูดูพวกพี่ใส่เนี่ยอ่ะดูดู มีเตรียมมาให้เองเลยโดยเฉพาะ
เอ้ยจริงหรือเปล่าพี่
เอ๊จริงจริงจริง
เอ้ย เดี๋ยวว่ามีให้ทุกคลิปทุกคลิป
เอามีมีมีให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวข่าวลูกค้ามาซื้ออะไรวันนี้
สำหรับใคร น้ำยาสองขวดพี่
ขายกี่บาท
นี่ดูเงินที่ผม
ไหนเงินไหนเงิน ก็ซื้อยาสูบสูบอีก
ซื้อถุงยางพี่
เออเลือกได้แล้ว
ว่าถุงยาไปขออนามัยก็ได้มีซื้อทำไม
เอ้ยไอเลือกก่อนได้เลย
พี่โอมบอกอยู่ว่าสำหรับใครที่อยากเข้ามาอยู่นะครับเข้าไอเข้ามาอยู่ให้หมดเลย
เอาแล้วพี่ต้นพี่ต้นหาอีกแล้ว
ใครอยากแกล้งอะไรชาวแกล้งมาเลยไอ้ต้นไม่อยู่ไม่ได้
ใช่พี่
เองเอง
อีกแล้วเนี่ย ไอ้ต้นไม่ได้แล้ว
เขาเรียกอะไรวะ
งอนอีกแล้ว
เองต้องนำส่งให้พี่นะก่อนที่จะเมื่อวานเราทดลองแล้วเนาะรอบนึง
เอ้ยได้เลือกก่อนเลย
ใช่พี่
ก็เสียงดีโอเคเครื่องได้ปกตินะคะก็ตอนนี้เรา
เครื่องเงียบกริบ
ออยยืนแบบรอเลือกก่อนเลยเนี่ยมันอยู่ใกล้
ถ่ายเป็นหลักฐานให้ดูแล้ว เผื่อน้องไปอัดแล้ว พังเองอันนี้ไม่รับผิดชอบนะ
ไม่รับผิดชอบเลยพี่ถ้า
เพราะว่าอันนี้มันเป็นรถแรงนะรถแรงดูดิ
มันมันอยู่ที่คนขับพี่
อ่ะเปลี่ยนเสื้อก่อนอ่ะ
เอ้
เอ้ยมา
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
แล้ว
ไม่ต้อง
มาทันเลยได้เลือกเลย
เอ้ยอะตอน
เอ้ย เอ้ยไม่ต้องเสียใจมีให้ด้วยมีให้ด้วยเอ้ยอ่ะเอาเลือกเลยเลือกเลยอ่ะ
เอ้ย
คนละตัวคนละตัว
เอ้ย
มามามา
เอ้ยมันใส่ไม่ได้แน่นอนไอ้นี่
เอิมตัวใหญ่วะเนาะ
จบแล้วไอ้ต้นเอา
ต้นเอาสองตัวเลยเอ้ยบุมีไม่ต้องเอา
เลือกเลยเลือกเลยเอาเร็วเร็ว เลือกเลย ไอ้รุดรุด
เราต้องเราต้องใส่
เฮ้ยได้เสื้ออีกแล้วทุก
ไอ้รุดไอ้รุด
เอ้ยเราต้องใส่
คน
ไอ้รุดไอ้นุย
เป็นแก๊ง
เฮ้ย
ไอ้รุดไอ้นุย
อันนี้สวยว่ะ อย่าว่าดึงตัวเดียวกัน
เนี่ยเอ้ยเอาหมดเนี่ย้โอ้
เฮ้ย โอ ย
ไอ้ใส่ได้เยอะ
เออดูผมเลือกลาย
เอ้ยลายมังกร
เอ้ยเอ้ย
ขี้กระปอมหิมะดำ
เอ้ยแก๊งเลยเอ้ยที่เหลือให้แพมพอดี
ในแพม
นี่ไงตากล้องเดี๋ยวนะ
ไม่ได้ว่ะ
เอา
เออนี่อะไรเนี่ยอันนี้เทพอะไร
เอฟเอฟพอเลย
เทพเจ้าสามหำ
ไม่
เฮ้ย
มูซิอุสมูซิอุส
จริงเหรอไอไอที่โคโลอ่ะ
ไม่ใช่พี่
เออไม่ใช่ทอไอสายฟ้าหรือเปล่า
ฟันกูด
เอ้ยเอาเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเร็วๆเปลี่ยนเปลี่ยน
ลองดูถ้าใส่ได้
เราจะได้
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
เราต้องเท่ๆหน่อยการที่จะไป ส่งรถหรือว่ารับรถลูกค้า
โอ้ยอย่าสะดุดแมวคุณ
อ่าหรือว่าเป็นเป็นอ่า
ไม่หรอกไม่ต้อง
เอ๊ะ
ถอดดีกว่าพวกนี้ ตัวรอยสักเท่กว่า
เอ๊ะเช็ดออกนี่ว่ะ
เออเช็ดหน่อยเอาปากกาอะไรไปเขียน
ทำไมไม่ออกวะ
ก็อยากดูหมอยนะครับ
โอ้ยปากกาดิ พี่ว่าเองใส่อันนี้สวยกว่าหรือว่าชอบอันนั้นใช่ไหมชอบ
สีส้มพี่สีส้ม
อันนี้ให้แพมมาแพมแพมมาแล้วเอ๊ะเอ๊ะเป็นแก๊งดีว่ะเนาะ
เฮ้ยใส่ตัวใหญ่ว่ะ
ไม่ยา อย่า
เฮ้ยช่างจอด
อัน อันนี้เอ้ยมันรู้จักไหวนะ เอ๊ะอยู่เป็นด้วย
มันคนดีพี่
วัยรุ่น โอวี พี
โอ้ยพี่ของแ
เฮ้ยทำไมคนอื่นใส่แบบว่าสวยพอดีนะดูที่นี่แค่
เท่สุดอะครับน้อง
ยืนยืนยืนเล่นกันดีๆดิยืนเล่นกันดีๆเรา เอ้ยเท่ไหมเท่ไหม
เลี้ยงดูดี ส่งรถ
พี่แบนถูกหวยหรือเปล่าเนี่ย
นี่เหลือแต่กล้อง
ถูกหาไรเสื้อตัวละแปดสิบบาท
ตอนไปส่งก็เองก็เต้นรถเด้อเอง
ได้พี่
ทำหน้าที่แทนพี่เลยวันนี้
ครับผม
นะก็ทำให้เขาดูสตาร์ทให้เขาดูเลยว่าเอ้ยเป็นยังไงรถ
เด็ดเด็ดเด็ด
ๆอย่าว่าซอฟปกอกันเถอะ
ขี่ยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
ครับผม
ก็เดี๋ยวอันนี้ก็คือเตรียมตัวไปส่งนะคะที่อำเภอลำปลายมาศนะคะวันนี้ก็
เอารับแต้มเลย
จังหวัดสุรินทร์
อย่างนี้
จังหวัดบุรีรัมย์
อ่ะ ให้ได้เสื้อสวยๆเต้นโชว์ดิ เองต้องเอาตัวใหญ่เองต้องเอาไว้ตรงนี้สิบางทีเองต้องเอาเอาเอาชายเสื้อข้างหนึ่งไว้ตรงนี้ เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นนะเก๊นั่นแหละแล้วก็ไปใส่รองเท้าเรียบร้อยเรียบร้อย ไปเอารถเอารถขึ้นแล้วเอาขึ้นกระบะเอาขึ้นกระบะ
เย้พี่
นะคะคุณมีเองตื่นเต้นไหมส่งรถครั้งแรกของเรานะเนี่ยปกติเรา
เลี้ยวซ้าย
ไม่ตื่นเต้นเลย
ไปส่งแต่ของพี่โอมเนาะ
ไม่ตื่น
ใช่พี่
เอาก็ รถเขาเอาลองเหี่ยวขี่เอา
เต้นไม่ตื่นเต้น
ตื่นเต้นดี
เลี้ยวซ้าย
กิโลเมตรเลี้ยวขวาบอกว่า
มันไม่บอกมันไม่บอก
อ๋อเหรอหนึ่งกิโลเมตรเลี้ยวขวาไม่ใช่เหรอเมื่อกี้บอก
ใช่พี่
เฮ้ยจากลากันแล้วจากลากันแล้ว
ถึงยังเออ
น้องเคียวครับ
โอ้เสียใจเลย
น้องเคียวหำ
คำเคียว
เหี่ยวขี่
อ๋อเหี่ยวขี้
เคียวเคียวฮีไม่ใช่เหรอพี่เป๊ก
เออ โอ้เคียวฮีไปว่าอะไรเคียวฮี โอ้ย
อ๋อ
ว้ายปากคาตรงนี้หรือเปล่านี่เออนู่นนู่นตรงนู้นมีหมู่บ้านอีกเด้
ลงไปเลยพี่
เออน่าจะใช่แหละนู่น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 
เฮ้ย โหจังหวัดไหนเนี่ย
งงอยู่นี่ตื่นเต้นจริงๆนะแบบ ส่งครั้งครั้งเขาแต่งมาจนแบบคือทุกคนพี่แพนแต่งมาแบบด้วยมือเออด้วยกับมือของพี่แพนเอง
จนไม่ได้ขับเลย โอ้โห
แบบรถแรงมากรถโคตรแรงเลยเนี่ยไม่รู้ว่าไปถึงที่พ่อแม่เขาจะให้ซื้อไหม
ไหนไหน
ตามทางไปเลย
แต่เขามาจำไว้แล้วลูกเขาบอกว่าเอาคันนี้แหละเอาคันนี้แหละคือแบบวัยรุ่นชอบนะคะ
จะไปซื้อ
ใส่หอใส่เรา
เออ แอล เอส ว่ะ
สูตรนะครับสาวๆ
เย้เฟซบุญมีสายชิวนะ
น้องอ้ำน้องอ้ำ
ไอ
สูตรนะครับสูตรนะครับ
้สดนะคะสาวๆซีบุญมีเยอะวันนี้ก็มีมาซื้อน้ำยาด้วยนะ
รอ อ้าว
น้ำยาซื้อวันนี้ซื้อไปสองสามคนแล้วพี่
สุดโพด
ซื้อไปซื้อถึงที่เลย
ไอ้ยา ไอ้ยาว่าเถอะ
พร้อมออกตัวเลยเต้นเนี่ย
เอ้ย โอ้ยมึงถนนเนี่ยเออดูทางมาส่งรถ เอ้ยคือไม่นอนเลย คือไม่นี่คือไม่นี่ ไปไปไป
นู่นไงพี่นู่นไง
นี่ต้องให้พี่โอมเป็นคน แกนนำนะเนี่ยเนาะใช่ไหม
เอ๊ะใช่พี่
ใช่เพราะว่าพี่โอมมาส่งรถบ่อยพี่แพนไม่ค่อยได้มาส่งเอ๊ดีใจแล้วดีใจรอแล้วโอ้อำลาน้องเหี่ยวคีครั้งสุดท้ายทุกคนเอา <laughs> มีการเคินเนาะเคินเคิน
งงไม่กล้ารถ พี่แพนเนี่ยนี่ โอ้
เคิน
เฮ้ยตรงไหนมีที่ตกปลาปะได้ไหม
ไหนตัว
เฮ้ยจริงไหมเฮ้ยเฮ้ยนี่พอดีเลย ตกปลานี่เลย
โอเคพี่
เอ้ยจ้ะ
ตกปลาใหญ่
เองจะมาขโมยปลาเขาใช่ไหมมาเอารถลงก่อน
เอ้า
ตั้งแต่มาซื้อรถดิ
เอ้าใช่เลยโอ้ย
น้ำไม่อาบ
โอ้
ตาย
โอ้ย
เอาให้เพื่อนขับทางกระจายหมด
ว้าว
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปหาคุณแม่ก่อนเลย อันนี้นี่แม่ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะก็อันที่ที่ซื้อให้ลูกชายใช่ไหมคะ อันนี้รู้ยังคะว่ารถรถแรงนะคะรถแรงนะ
รถแรงเลย
เรียบร้อยหมดแรงนะ
โอ้
เออ
เออแกรู้อยู่มันไม่แรง
อ๋อ
เรียบร้อย
เออแมนแกรู้อยู่แน่ก็เป็นอย่างนี้แหละ
ก็ว่ามันประหยัดน้ำมันก็เลยเอา
เออ ยังไงเนาะนี่เนาะแม่แม่บอกว่ารถไม่แรงเลย ยังไงนี่ยังไงนี่ <laughs> พากันเอาพรุ่งนี้ขี่เอาไปขี่ไม่ไม่ไหวนะ ลองลองก่อนนะเป็นยังไงเนาะทีนี้เนาะแม่ไม่ให้ซื้อแน่นอนเลยพี่ว่าเนี่ย อ่ะลองลองขี่ดูลองขี่ดูอ่ะลองลอง
สตาร์ทฟังเสียงให้แม่ฟังเสียงก่อนให้แม่ฟังเสียงก่อน
เอาเบาๆนะ เป็นไงชอบไหมชอบไหมอ่ะเองลองลองลองดูเลยเจ้าของรถ
เอาลองขี่ดูลองขี่ดู ขี่เลย เดี๋ยวค่อยเอาก่อน
ยังยังขี่เองเบรกเบรกเบรกเท้าเด้อตั้ง เบาๆเด้อเบาๆอ่ะลองขี่ธรรมดาดูก่อนลองขี่ธรรมดาดูก่อน
ถึงขั้นติดอันนั้นไว้เลยต้นเขียว ได้เยอะ
เอาเด้อเอา
นั่นละอู ไปเลยไปเลยไปเดินสองไป
เอาแล้วโอ้เสียงอย่างสุดเลยวะเนาะเสียงโคตร
เฮ้ยสุดว่ะ
บิดกระแทกนิดเดียวบินได้พี่
แปดเลย เออ
เอ้ยพอดีแหละมานี่หอมเยอะขอสัก
โอ้โห
มัด ตั้งหอมตั้งกระเทียมด้วย
เอ้ยน้องเขาน่าชอบมากๆเลยนะคะแต่ว่าเสียงแต่มันไม่ถึงกับดังเนาะถ้าเราไม่แบบว่าไปแบบแบบเบิ้ลแรงๆเนี่ยอันนี้มันก็ยังถือว่าโอเคนะ ไม่ไม่ดังมาก
แต่เขาจะดับ
เปลี่ยนท่อกันได้ครับถ้าไม่อยากให้ดัง
ไม่ได้พี่เป็นไม่ได้
ดังไหมนี่
มันไม่ถึงกับดังนะ ชอบไหมชอบไหมถือว่าสุดยอดไหม นำเสนอเลยรถปีเลยได้นี่
เอาก่อนแพนลาหัดปลดปอกสักรอบ
โอ้ โห
ล้มตรงนี้เลย
สุดยอดเออก็น่าจะเข้าป่าได้เลยเขาว่าคือทำทำหมดเยอะมากเลยซื้อคันนี้โอ้คุ้ม เชื่อไหมว่าเราไปซื้อที่อื่นไม่ได้หรอก
ถ้าเครื่อง
เอาก็บอกเลยบอก
ทำหมดเลยสามหมื่นแต่งรวมกันสามหมื่นห้า ไม่รู้รวมรถ
ใช่ประมาณ
อืม
ยังไม่รวมค่ารถนะ
อันนี้เราไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลย
อ่าคือแค่นี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำไอ้นี่ให้เด็กแค่นั้นจบเลยท่อนี่ก็โอ้
จบเลย อืม ก่อนหน้านี้ขับคันไหนไหนอยู่ไหนจักรยานเนี่ยนะ คันน้ำเงินไหน
เอาแล้ว
ขายไหมขายไหมเดี๋ยวพี่ซื้อต่อเลยไปสองพันไป สองพัน
เลย
นั่นคันสองพันเอาไปครับผมคันนั้นครับ โอ้ของฝากเออมีมีสองพันเออมาไปไปเบิ้งไปเบิ้ง
ไหนดู
ปลานะ
สปาร์คซิ่งนะพี่โคตรแรงอ่ะ
โอ้สองพันเนี่ย
ดูดูสภาพรถ
เอาไปทำอะไรดีออยซาเล้งเนี่ย
ทำได้เยอะซาเล้งอ่ะสภาพ
ไม่เอาดีกว่า <laughs> ไม่ได้รอด
น่าจะทำหมดประมาณเป็นหมื่น
ไป บอกลาบอกลารถก่อน
ไปขอบอกลาน้องครั้งสุดท้ายก่อนเป็นรถที่โอ้สามปีสี่ปีห้าปีแล้วโอ้อยากร้องไห้
แต่จะบอกนะแต่งมาหมดแพงเท่าไหร่นะแต่เวลาขายยังไงก็
ใช่
ก็เป็นกรณีก็ผมบอกเลยครับผมอันนี้คือแบบแต่งอะไรหมดมาเยอะนะแต่เวลามาขายนะขายไปแค่หมื่นเท่าไหร่หมื่นหกพันเก้าใช่ไหมอันนี้ขายเท่าไหร่
หมื่นห้าพันเก้า
เอ้า
ขี่ไปเลยพี่เดี๋ยวผมซ้อน
ขายหมื่นห้าพันเก้าโอ้โหคือจะบอกว่าอาจจะไม่ได้ถ้าคนเล่นรถก็ก็รู้ครับผมก็คือแต่งหมดเยอะไปคือเวลามาเวลาจะขายจริงมันก็ไม่ได้ที่ที่เราแต่งมามันก็ไม่ได้ช่วยทำให้ราคานี่ขึ้นนะครับผม
ใช่ ใช่แต่ว่าถ้าหาซื้อ อ่าสภาพนี้ ราคานี้น่าจะยากอยู่
ไม่มียาก
โอ้แค่
เพราะว่าถ้า
อะไรเครื่องก็หายากแล้วพี่
แค่แค่แค่เครื่องนี้ก็
ใช่
นั่นแหละมันจะแพงตรงเครื่องชุดสีอะไรก็ไอ้นี่บุญมีขัดมาให้แล้วก่อนก่อน ที่จะมานี่นะคะ
ขัดอะไรพี่
ขัดรถ อยากขัดอะไรเอ้า
ขัดหน้าตะกล้อง
เอ้ยยา
เอา
แมนแมน
ตะกล้อง
ต้นต้นดิ
เนี่ยแมนแมนเนี่ย
จับดิไหน
แมนแมนเนี่ย
ไหนตากล้องคนไหนจับดิ
อ้าว
ยังอ่า
ดูนให้ดูดูน
อ๋อ เอาละ
ขัดหน้าเขาอยากว่าขัด อ่ะ
โทรศัพท์รุ่นใหญ่
ขอนั่งเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันเนาะคันนี้
สตาร์ทยกล้อเลยพี่
สุดยอดโอ้คันนี้ก็เคยยกนะเคยพี่แพรเคยยกมาทุกคันจนหงายจนจนเลิกขับแล้วตอนนี้
จนขับวิบากไปไกลหินเลย
จนไม่ไม่กล้าขี่แล้วมอไซค์
โอ้ปืนยิงปลาก็มีนะพี่
คือเข้าป่าก็ ก็โอ้ยดูแผลดูแผลขนาดเป็นผู้หญิงเนาะไปเขาเนาะผู้หญิงแก่โอ้แขนแบบดูดิ
ตัง
ทั้งรอยนิ้วมือดูดู
เอาขอหอมอ่ะ
ดูดู
เอา
เอ้ยยาให้หอมจริงๆด้วย
หอมกระเทียมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปเหยียบงูไอ้ต้น
โอ้โห
สวยสวยอ่าขอบคุณค่ะ
โอ้ยไปขายต่อได้กี่เลย เอาไปขาย
ยังเนี่ย
ถึงอันงูสิงเลยว่าเข้ามากินที่ไหน
อันนี้รถคนไหนรถคนไหน
อะไรคะ
แฮ่
รถคันนี้ตั้งแต่พี่แพน
ที่ป่าใน
ทำช่องแรกๆเลย
ทำช่องแรกๆอืม
เออก็คือคนน่าจะรู้ไหมถ้าไม่ไปแต่งเพิ่มหรืออะไรเพิ่มคนน่าจะรู้ว่าเป็นรถเป็นรถพี่แพน
ในแบบมันเทสสอบระบบเลยพี่อันนี้ใส่พอไหม
แต่ว่าสิบ่ขายดอกบันนี้ว่าน้องอยากได้ก็เอ้าขายก็ขาย <laughs> พอหนูก็บ่เคยขี่ไม่บริจาคอันนี้ คู่เท่าไหร่นะ โลอ่ะกับสี่ ไม่ใช่
หลายพันอยู่
อืม
สาม
อันนี้อันใหม่อันนี้
เบิกใหม่หมด
ใหญ่หมดเลย คุ้มจ้ะแม่จังไดก็คุ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะบอกลา
ไปพี่ออยก็ไม่ทำเองลูกค้า
อ่าโอเคอันนี้ก็มอบรถครั้งสุดท้ายนะคะน้องเหี่ยวบีกับพี่แฟน ขอให้น้องขับขี่ปลอดภัยอ่าอย่าโดนตำรวจจับนะ
ใส่หมวกกันน็อกอย่างมีความสุข
อย่าโดนตำรวจจับก็พอ เพราะว่าเขาน่าจะคือน้องก็น่าจะเล่นรถมาแล้วได้ขับเป็นคือเด็กน้อยอ่ะขับรถเก่งใช่ไหมเองมีข้อแนะนำให้ไหม
อ่าทางที่ดีคือ ต้องเรียนคัดให้เป็นดิ
นี่อ่าอ่า
เพราะอ่าเพราะว่าเดี๋ยวตายก่อน
เอาเครื่องใส่อ่าต้องเลียคลัตช์ให้เป็นใช่ไหม
ใช่พี่
เออน้องเขาก็น่าจะโอ้ขับมาสุดยอดแล้ว
เวลาผ่อนรถกดคัด
ยกล้อเป็นไหมอ่ะยกล้อเป็นไหมถามก่อน
รอมันเดี๋ยวพายกเดี๋ยวพายก
ไม่เป็น เปิดเลย
ห่วงไว้เงี้ยกระแทกอู
เอองั้นพาเลย
โอ้อย่าอย่าเลยอย่าเลย
เมื่อวานนี้หัวผมก็ไปกระแทกเสาไฟฟ้า
<laughs>
คิดว่า เอฟ ซี เนาะอืมพึ่งกว่า ลงข้างทางหัวกระแทกเสาไฟฟ้า
เออคือ ขับขี่ปลอดภัยไม่ประมาทแค่นั้นก็เราก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วอันนี้ก็มอบให้น้องนะคะทุกคน
ใช่ ยังมีความสุข
ขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่อุดหนุนด้วย
ขอบคุณตากล้องเลยนะครับ
เฮ้ย
ดูแลของพี่ดีๆเด้อโอ้ยไม่ใช่ของพี่เลยเด็กของน้องแล้วอ่าดูแลดีๆนะรถอย่างทำมากับมือเลย โอเคไป
ไปยกล้อเล่นกันไหมพี่
กลับบ้านเรา ไม่ให้น้องเขาไปแซดเล่นเนี่ยเขารอกันเป็นแถวนู้น <laughs> อาจจะรอแล้ว เดี๋ยวเราไปตกปลาต่อไปทุกคน
นี่เป็นเมียก่อน
ไป โอเคค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยว เอฟ ซี ว่าไม่ได้ราคานี้จริงๆ เดี๋ยวนับพี่แทนนับให้ดูเลยคุณแม่เป็นพยานนะคะ <laughs> อันนี้ก็คือหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาท แล้วก็มีรวมค่าโอนสองพันเก้ากับค่าอะไรเนี่ยนิดนึงหนึ่งสองเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก หมื่นหกพันสามร้อยนะคะ อันนี้ก็คือรวมค่าโอน คือขายราคานี้ให้น้องจริงๆ ไม่ได้มาขายเอากำไรเลย เพราะเราเราทำมาเรารู้ว่าใครที่ซื้อรถแบบที่ไม่แต่งแล้วก็มาแต่งอ่ะ จะรู้ว่ามันหมดโคตรเยอะเลยนะคะ ก็ตามนั้นก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สมัครเล่นง่ายๆนะคะ แค่แอดไลน์ไปที่ แอท ไอวิน มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ ใครที่ผิดหวังมาจากที่อื่นนะคะ ต้องจัดที่นี่เลย เล่นก่อนมีสิทธิ์รวยก่อนนะคะ แอดไลน์ไปเลย แอดไอวิน มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ แอดกันไปเล่นเยอะๆนะ